สวัสดีครับผมหนุ่มหนามนคนไข้แน่ครับผมวันนี้เราอยู่กับแม่ต้อยนะครับผมนี่แม่ต้อยนะครับผมแม่ของน้องออยนะครับผมแม่ครับผม จากแม่คุกกี้อยู่กับไข่กับไก่นะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
มีวิธีการมึงบ่ครับว่าไข่ไก่เนี่ย ไข่ไหนเป็นตัวผู้ไข่ไหนเป็นไข่ตัวแม่
มีวิธีอยู่จ้าที่ถ้าเฮาเบิ่งว่าไข่ตัวผู้อันใดไข่ตัวเมียอันใดจั่งซี้เฮาต้องเบิ่งลักษณะของไข่คือว่าถ้ามันแหลมแหลมจั่งซี้ปลายแหลมแหลมจั่งซี้มันสิเป็นตัวผู้ค่ะ ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นตูๆจั่งซี้มันสิเป็นตัวเมียเนี่ยเนี่ยแล้วมันสิแตกต่างกันแบบเนี่ยจ้าจ้า
ครับ น้องเห็นไหมครับผมนี่นะครับผมไข่นะครับผมถ้าเป็นตัวปลายแหลมๆนะครับ
จ้า เนี่ย เนี่ย
เวลาฝักออกมาแล้ว
เนี่ยตัวตัวนี้มันจะเป็นตัวผู้จ้ะ
นะครับ ตัวแหลมๆจะเวลาฝักออกมาแล้วจะเป็นตัวผู้
แหลมแหลม อ่ะตัวนี้เป็นเป็นตัวเมียเลยจ้ะตัวตูเนี่ยหัวตัวตูเนี่ย
ตัวตัวกลมๆนะครับผมจะออกเป็นตัวเมียเวลาฟักออกมาแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอแบบหนึ่งแล้วแม่เนาะ
เนี่ย จ้ะ จ้ะ จ้ะแบบหนึ่ง
ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าไพ่บ่เสือนะครับผม
กะกะกะทดลองเบิ่งจ้า
ทดลองมึง
จ้า
นะครับเอาไปฟักดู
กะทดลองเบิ่ง จ้าเอาไปฟักเบิ่งค่ะมันสิเป็น ออกมามันสิเป็น
เราแยกเลี้ยงเลย
จ้าแยกเลี้ยงเลยมันสิเป็นคือจังหวะบ่
ครับผมอันนี้ภูมิปัญญามาแต่โบราณโบราณบ่แม่
เด้ จ้าโบราณเฮาเขาสิคัดจังซี่ล่ะไข่ไก่ไข่หยังน่ะเนี่ยเนี่ยตัวแหลมๆจังซี่ล่ะ
ครับ ถ้า แหลมแหลมไปแหลมแหลม
จ้า
จะเป็นฟักออกมาแล้วจะเป็น
เป็น ตัวผู้
ตัวผู้
จ้า ส่วนตัวหัวตูๆนี่สิกลมๆนี่สิเป็นตัวเมียจ้า
กลมๆตัวเมียนะครับ
จ้า แบบนี้ล่ะเพิ่นเรียกกันน่ะ
ครับผม
โบราณเพิ่นน่ะนะ
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่เลี้ยงไก่อยากฟักไข่ออกมาเป็นตัวผู้
จ้า
เวลาเขาจะเลือกเอาว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
จ้า
ขัดไข่นะครับผมเป็นเทคนิค อ่าดีๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับจากคุณแม่ต้อยนะครับผม
จ้า
แม่แท้นะแม่เนาะ
จ้าแม่นแท้จ้า
ไม่เชื่อลองดูพี่น้องนะครับเนาะ
จ้า จ้ามันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลอยู่
ครับผม ครับ
จ้า
ตัวนี้นะครับผมใครไม่เชื่อลองทดสอบดูขอบคุณความรู้ดีๆนะครับเทคนิคดีๆจากคุณแม่ต้อยนะครับผม
จ้า จ้า
คลิปนี้สั้นๆขอจบไว้เพียงเท่านี้
จ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะจ้า
บ ครับผม